นี่เจอกับผมหมอกฤษณ์Surelyกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำเดือนสิงหาคม 2563 สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคิวของคนที่เกิดในราศีมังกรนะครับหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ เป็นการทำนายในระยะสั้นๆก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้ 5 สิงหาไปถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะครับระยะการทำนายก็คือ 1 เดือนเท่านั้นเองนะครับเป็นการทำนายแบบกว้างๆภาพรวมๆให้กับคนที่เกิดในราศีมังกรหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ส่วนท่านที่เกิดในวันที่อื่นแต่ว่าตกอยู่ในราศีหรือว่าลัคนามังกรก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน แต่บางครั้งบางทีมันอาจจะมีเขวมีไม่ตรงบ้างนะครับด้วยเพราะว่าเป็นการดูแบบภาพรวมๆนั่นเอง นะครับและที่สำคัญที่สุดผมจะบอกอยู่เสมอว่าจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการ ทำนายแบบนี้เป็นการทำนายผ่านทางไพ่เพราะนั้น เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเหตุการณ์ต่างๆจะเป็นอย่างที่ผมทำนายไปหรือไม่อย่างไรแต่สามารถที่จะเอามาเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นำทางกับชีวิตได้ในคลิปนี้จะบอกถึงเรื่องของการงาน เรื่องของการเงิน เรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงและก็ตัวเลขนำโชคอีกทั้งอุปสรรคปัญหาและก็ความรักบ้างนิดหน่อย แต่ก่อนอื่นเลยทั้งหมดนะครับรบกวนตรงนี้นิดนึงนะครับช่องทางการติดต่อกับผมหมอกฤษณ์Surely Line ID 0911451591 เบอร์โทรศัพท์ 0911451591 แฟนเพจ Facebook KLIDSURELY เท่านี้เราก็จะได้เจอได้พูดได้พบได้คุยกันนะครับผ่านทางสายโทรศัพท์ใครที่ต้องการอยากจะเช็คดวงอยากจะดูดวงของตัวเองนะครับว่าดวงในเดือนที่เป็นอย่างไรมีโชคมีลาภหรือไม่อย่างไรก็ทักไลน์เข้ามาพูดคุยกันเข้ามาเอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยว่าคนที่เกิดในราศีมังกรเดือนสิงหาคมในดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างมาดูเหตุการณ์ รอบๆตัวหรือว่ามาดูดวงของคนที่เป็นเจ้าชะตาก่อนดูซิว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยดวงของคนราศีมังกรเจ้าชะตาเป็นอย่างไร เจ้าชะตาในเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอยบางทีบางครั้งสิ่งที่เราหวังตั้งใจอาจจะยังต้องรอต่อไปอีกสักพักหนึ่ง แต่ที่แน่ๆเลยยังสามารถมีข่าวดีให้เราได้รับชมอยู่บ้างอย่างน้อยที่สุดก็มีช่วงเวลาที่หลายๆคนอาจจะยังคิดถึงเราพร้อมที่จะให้นู่นให้นี่กับเราในเรื่องของเจ้าชะตาเองณเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องใจเย็นอดทนอย่ากระวนกระวาย keyword ของไพ่ใบนี้บอกถึงการที่เราจิตใจสุขุมรอบคอบในกรณีถ้าสมมติเราต้องรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งก็ควรที่จะทำการรอคอยแบบมีสติไม่ต้องหุนหันพลันแล่นหรือว่าไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องคิดเยอะนะครับค่อยๆรอค่อยๆดูไปแล้วเดี๋ยวสถานการณ์ทุกอย่างจะดีขึ้นมาเองนะครับดวงการงานคนราศีมังกรในเดือนสิงหาคมดูซิเป็นอย่างไรดวงการงานในเดือนนี้เนี่ยนะครับต้องเรียนว่าอย่างนี้นะครับสถานการณ์เริ่มต้นตั้งแต่ประมาณวันที่6ก็คือพรุ่งนี้เป็นต้นไป หากแม้หนักและเหนื่อยอยู่จะมีคนคอยช่วยเหลือพยุงให้เราก้าวผ่านวิกฤตที่เป็นอยู่ จะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะถ้าสมมติว่าใครก็ตามที่กำลังอยากจะแข่งขันหรือว่าอยากจะสอบเข้าโน่นเข้านี่จะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนในกรณีถ้าสมมติทำงานกินเงินทั่วไปเป็นช่วงเวลาที่ดวงการเงินจากการทำงานก็ยังพอมีให้เห็น การงานที่เราทำอยู่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมที่จะมอบหมายงานใหม่ๆให้กับเราได้ทำด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจนั่นแสดงถึงศักยภาพของคนราศีมังกรเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเป็นคนที่มีความบากบั่นเพราะนั้นเราต้องรออย่างมีสติดวงการงานจะมีโอกาสประสบความสำเร็จหลังจากวันที่16เป็นต้นไปก็คือกลางเดือนไปแล้วเนี่ยราศีมังกรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนในกรณีถ้าสมมติว่าเรากำลังอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานในเดือนนี้จะมีเพื่อนฝูงหรือว่าคนที่เรารู้จักมักคุ้นแนะนำให้ว่าตรงไหนตรงไหนบ้างต้องการงานใหม่ๆอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายเหล่านี้จะมีโอกาสดีๆที่เพื่อนฝูงหรือว่าคนที่เรารู้จักจะคอยแนะนำแล้วก็บอกเราว่าต้องทำอะไรยังไงบางทีบางครั้งถึงการฝากฝังให้เราได้ทำงานในสถานที่ที่เราชอบใจ คนราศีมังกรในเดือนนี้เนี่ยนะครับดวงการงานในกรณีถ้าสมมติเป็นเจ้าของกิจการต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอยอย่างแท้จริง ทุกอย่างจะดูผันผวนดีเลล่าช้าไปบ้างในกรณีถ้าสมมติคนที่เป็นเจ้าของกิจการเวลาการเงินทุนเพื่อที่จะมาเสริมสภาพคล่องกับธุรกิจที่เราทำอยู่ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าคนราศีมังกรในเดือนนี้อาจจะต้องรอคอยนิดหนึ่ง มันไม่ได้ใช่เรื่องง่ายๆที่เราจะประสบความสำเร็จนะครับบางทีบางครั้งอาจจะติดโน่นติดนี่เวลาที่จะไปทำธุรกรรมทางการเงินอาจจะมีหลักฐานหลายๆอย่างที่ทางแบงก์ทางธนาคารเขาขอมาจนกระทั่งบางทีทำให้เราที่เกิดราศีมังกรเกิดอาการรู้สึกโอ้เมื่อก่อนไม่เห็นยากอย่างนี้แต่มาคราวนี้ทำไมรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูติดขัดไปหมดเลย เพราะนั้นคนราศีมังกรจึงเดือนนี้จึงต้องบอกว่าอยู่ในช่วงเวลาแห่งการรอคอยโดยแท้แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำไม่สำเร็จทำไม่ได้นะครับในกรณีถ้าสมมติคนราศีมังกรไปขยับขยายกิจการของตนเองอยากที่จะ เสริมสภาพคล่องทางธุรกิจถ้าถามว่าเดือนนี้จะขอทุนขอเงินจากทางแบงก์ทางธนาคารกู้ได้ไหมสำเร็จไหม ต้องบอกว่าอาจจะต้องหาคนในครอบครัวมาเป็นตัวช่วยนะครับมาเป็นคนที่คอยเสริมหรือว่าเป็นของขอสินเชื่อเหล่านี้จะมีโอกาสดีสำหรับคนที่เกิดในราศีมังกรนั่นแสดงว่าหลังวันที่16ไปแล้วเรื่องราวดีๆก็จะมีเข้ามาให้เห็นบ้างอยู่พอสมควรเป็นแบบนี้ นะครับเดี๋ยวมาดูสุขภาพร่างกายหรือว่าอุปสรรคปัญหาของคนราศีมังกรในเดือนสิงหาคมมีอะไรที่น่าห่วงบ้าง เดือนนี้นะครับคนราศีมังกรอุปสรรคปัญหาคือบางทีบางครั้งสถานการณ์ทุกอย่างมันดูติดขัดไม่ค่อยราบรื่น หรือตัวเราเองเนี่ยเหมือนกำลังโดนจ้องจับผิดในกรณีถ้าทำงานเป็นลูกจ้างทำงานกินเงินเดือนทั่วไปบางทีบางครั้งเราทำดีที่สุดแต่ดูเหมือนมันจะมาสะดุดตรงที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพ่งเล็งเราในทิศทางที่ไม่ค่อยจะสู้ดีอันเป็นผลพวงมาจากเพื่อนฝูงหรือว่าเพื่อนร่วมงานนั่นเอง เดือนนี้คนราศีมังกรเลยต้องบอกว่าอย่างนี้ให้ใจเย็นสุขุมแล้วก็ให้อดทนรอคอยอย่างมีสตินะครับปัญหาเหล่านี้จะค่อยๆคลี่คลายไปหลังจากวันที่16ไปแล้วทุกอย่างก็จะเริ่มต้นดีขึ้นเพราะนั้นอย่าได้กังวลใจมากเกินกว่าเหตุนะครับไม่มีเรื่องอะไรที่คนราศีมังกรต้องวิตกกังวลมากเกินไปนัก เราสามารถผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้อุปสรรคปัญหาเป็นเรื่องเล็กๆเป็นเรื่องที่มันติดขัดไม่ค่อยราบรื่นเรื่องของการงานบางทีมีเรื่องนี้ต้องคิดหลายๆอย่างเหล่านี้จะปรากฏขึ้นกับคนที่เกิดในราศีมังกรทางด้านความรักเป็นอย่างไรในเดือนนี้คนราศีมังกรความรักในเดือนนี้ไม่ค่อยดีนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งสถานการณ์บ้านเมืองเราเศรษฐกิจบ้านเราที่ดูยอบแยบพอสมควรห้างร้านอะไรต่างๆร้านรวงปิดกันเป็นแถว การค้าขายก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเหล่านี้ก็เลยเป็นชนวนเหตุทำให้คนราศีมังกรในเดือนนี้ดวงความรักอาจจะไม่ค่อยหวานแหววนักมีเรื่องให้ผิดใจกันแต่ไม่ถึงขนาดที่ว่าต้องเลิกลาหย่าร้างเพียงแค่เหมือนกับว่าอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยแบบลิ้นกับฟันเท่านั้นเองแต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็จะเริ่มต้นดีขึ้นเมื่อช่วงปลายเดือนมาแล้วคนที่เป็นโสดอยู่ในเดือนนี้เป็นอย่างไรคนราศีมังกรคนเป็นโสดอยู่ในเดือนนี้ควรที่จะเป็นโสดต่อไป บางครั้งเราไปเจอคนที่ถูกใจใช่แล้วพอไปจีบพอไปคุยกลายเป็นว่าเป็นคนที่มีเจ้าของไปแล้วเหล่านี้จะปรากฏขึ้นเพราะนั้นคนราศีมังกรในเดือนนี้ดวงความรักยังไม่ค่อยดี ถ้าสมมุติเราจะอยู่แบบนิ่งๆไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปใส่ใจใครในกรณีถ้าเรายังเป็นโสดอยู่ผมมองว่าเดือนนี้เป็นโสดต่อไปอีกสักพักหนึ่งอย่างน้อยสุดก็คือรอประมาณเดือนหน้านะครับกันยาตุลาไปแล้วอาจจะมีสิ่งดีๆปรากฏเข้ามาก็ได้ เป็นแบบนั้น คราวนี้เรามาดูกันว่าคนราศีมังกรเนี่ยดวงการเงินในเดือนสิงหาคมเป็นอย่างไรโดยเฉพาะช่วงเวลาตั้งแต่วันนี้ไปจนกระทั่งถึงวันที่16ดูซิว่าดวงการเงินมาในทิศทางไหนจะบังเกิดลาภผลทางการเงินหรือไม่อย่างไรสำหรับคนราศีมังกร ชาวราศีมังกรในเดือนนี้มีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนเพราะนั้นดวงเกิดขึ้นจากการเดินทางหรือว่าดวงการเงินมักมาจาก พาหนะที่เคลื่อนที่ได้ หรือเป็นช่วงเวลาที่มักจะบังเกิดโชคลาภจากการเดินทาง เดือนนี้คนราศีมังกรในกรณีถ้าสมมติแต่งงานแต่งการแล้วภรรยากำลังตั้งท้องตั้งครรภ์นั่นแสดงว่าคุณกำลังจะมีโชคใหญ่แวะเวียนมาหาในเดือนสิงหาคมนี้ นะครับคนราศีมังกรกำลังจะมีพื้นฐานทางการเงินที่ดีขึ้นโดยอาศัยบารมีของลูกที่อยู่ในท้องนั่นเองนะครับเป็นแบบนี้สำหรับคนที่แต่งงานแล้วตั้งท้องตั้งครรภ์อยู่แต่ถ้าในกรณีคนทั่วๆไปถ้ายังไม่มีแต่ภรรยาหรือไม่มีสามี ถ้าอยู่ในราศีมังกรแล้วอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดวงการเงินบอกถึงการโดดเด่นพอสมควร อันเกิดขึ้นจากการเดินทางการพบปะผู้คนหลากหลายหรือเป็นช่วงเวลาที่เราได้เดินทางขึ้นเหนือล่องใต้อะไรต่างๆเหล่านี้จะส่งผลในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะดี ดาวพุธบอกถึงการสื่อสารพูดคุยบอกถึงการเคลื่อนที่บอกถึงการที่ไม่ได้อยู่นิ่งอยู่กับที่นั่นแสดงว่าดวงการเงินเนี่ยถ้าใครที่อยู่ในแวดวงของทำมาค้าขายซื้อมาขายไปหรือเกี่ยวพันกับเรื่องการติดต่อเจรจาธุรกิจ ดวงการเงินคนราศีมังกรจะโดดเด่นขึ้นจากธุรกิจประเภทการติดต่อสื่อสารพูดคุยหรือว่าการขายเหล่านี้จะส่งผลในด้านดีแถมยังใครที่เกิดราศีมังกรและอยู่ในแวดวงของคนที่ขับรถโดยสารหรือว่าเป็นคนที่อยู่ในขบวนการขนส่งอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็น GrabFood GrabCar อะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะทุกอย่างก็เป็นไปในทิศทางที่ดีทั้งสิ้นนะครับไม่รู้พูดถูกไหมนะฮะว่า GrabFood GrabCar เนี่ยนะครับเอาเป็นว่าก็คือว่า คนส่งอาหารหรือว่าคนที่ขับแท็กซี่หรือว่าแก๊ปอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับดวงการเงินถือว่าโดดเด่นแต่ถ้าถามว่าเดือนนี้คนราศีมังกรจะมีโชคใหญ่มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ๆบ้างไหมต้องบอกว่าพอมีเข้ามาหาบ้างแต่อาจจะไม่ได้ใหญ่มากมายนะ อย่างน้อยที่สุดก็คือสามารถผ่อนปลนในเรื่องของหนี้สินบางสิ่งบางอย่างช่วยให้ครอบครัวของเราเนี่ยบรรเทาเบาบางลงในเรื่องของการเงินลงบ้างมีแรงในการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้นอันเกิดขึ้นจากโชคลาภที่ได้มาแบบไม่คาดคันแบบไม่คาดฝันหรือได้มาแบบฟลุกนั่นเอง นั่นแสดงว่าคนราศีมังกรในเดือนนี้ดวงชะตาของเจ้าราศีมังกรยังคงมีโอกาสดีในส่วนของการเสี่ยงโชคพนันขันต่อหรือว่าซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ คือมีลูกค้าหลายๆท่านบอกมาว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นหวยรัฐบาลไทยอาจจะเป็นหวยฮานอยหวยมาเลหวยลาวหวยอะไรต่าง ก็เอาเป็นว่าผมก็ขอมาเน้นในส่วนของวันที่16กับวันที่1ก็แล้วกันนะครับส่วนวันอื่นเนี่ยผมไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรบ้างบอกแต่ว่าเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถ้าถามว่าคนราศีมังกรเดือนนี้มีไหมมีดวงจากการเสี่ยงไหมต้องบอกว่ามีชัดเจน ดวงการงานแม้จะติดขัดไม่ค่อยราบรื่นแต่ก็มีคนช่วยเหลือเกื้อหนุนอุปสรรคปัญหาแม้จะมีบ้างมีคนแอบใส่ร้ายป้ายสีเราแต่ก็ยังสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ส่วนดวงการเงินคนราศีมังกรถ้าถามว่ามีการ ได้รับโชคไหมจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงชาวราศีมังกรมีแน่นอน 1,000,000%เพราะฉะนั้นในเดือนนี้คนราศีมังกรหากต้องการอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยล้อมวงเข้ามาเลย วันที่ดีที่สุดก็คือให้ซื้อหวยในวันที่12วันที่13 14และ15 16อย่าซื้อซื้อ12 13 14 15เวลาที่เหมาะที่สุดของคนที่เกิดราศีมังกรก็คือเวลา 10 โมงเช้ากับเวลาบ่าย 2นะครับสถานที่ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ของคนราศีมังกรในงวดวันที่16สิงหาคมคืออะไรสถานที่ควรจะซื้อก็คือบริเวณท่าน้ำท่าเทียบเรือหรือบริเวณ ทางขึ้นสถานีอะไรต่างๆก็ตามรถไฟฟ้าหรืออะไรก็ตามแล้วมีคนขายลอตเตอรี่อยู่ตรงบันไดเชิงบันไดเราซื้อตรงนี้ได้เลยแล้วจะมีโอกาสประสบความสำเร็จดวงชะตาเสี่ยงโชคกับผู้ชายผิวเนื้อดำแดงรูปร่างอ้วนท้วมนิดหนึ่งอายุน่าจะไม่เกิน60ปีเราเนี่ยคนราศีมังกรเสี่ยงโชคกับคนแบบนี้แล้วเนี่ยดวงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภเพราะเจ้าชะตาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคใหญ่ในช่วงวันที่16สิงหาคมนี้นะครับเพียงแค่ว่าเราจะต้องซื้อให้มันถูกต้องถูกที่ถูกทาง เป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะต้องใช้ความละเอียดถี่ถ้วนในการที่จะซื้อหวยนิดนึงนะครับเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นวันที่16นี้ยังมีโอกาสมีโชคมีลาภในการที่จะเสี่ยงดวงชะตาอยู่ของคนราศีมังกรนะครับคราวนี้มาดูกันหน่อยเลขนำโชคของคนราศีมังกรในงวดวันที่16สิงหาคมเนี่ยเป็นเลขอะไร เดี๋ยวมาดูกันซิว่าเลขที่คนราศีมังกรควรจะเสี่ยงควรที่จะเอามาไว้ใช้ในวันที่16เนี่ยคือเลขอะไรนะครับ เลขเกี่ยวกับทะเบียนรถอันนี้สำคัญมากใครที่เกิดราศีมังกรแล้วขับรถขับราอยู่แล้วมีเลข3เลข2อันนี้ถือว่าโดดเด่นมากนะครับ เลข3เลข2แล้วก็เลข8เลข6เลข7 3 2 8 6 7นะครับมีอยู่ทั้งหมด5ตัว3 2 8 6 7เลขนี้เป็นเลขนำโชคของคนที่เกิดในราศีมังกรในงวดวันที่16สิงหาคมนี้ลองจับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะครับใครที่สมมุติว่ามีโอกาสได้เดินทางไกลไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์วัดเก่าโบราณเก่าวัดวาอารามหรือว่าเป็นสถานที่ศาลเจ้าเก่าๆแล้วมีโอกาสได้ไปเข้าวัดไปทำบุญหรือว่ามีโอกาสได้ไปสัมผัสรับรู้ในเรื่องบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างหรือกลับมาถึงบ้านนอนฝันแปลกๆเหล่านี้คนราศีมังกรกำลังจะมีเรื่องราวของความโชคดีปรากฏขึ้นมา อาจจะเป็นเลขที่เกี่ยวกับเรื่องของวันที่เราเดินทางเวลาที่เราเดินทางหรือว่าเลขทะเบียนรถที่เราใช้ในการเดินทางเพราะฉะนั้นเลขที่ถูกโฉลกของราศีมังกรในเดือนนี้คือ3 2 8 6 7นะครับ3 2 8 6 7ทั้งหมด5ตัวนะครับในวันที่16สิงหาคมนี้นะครับคราวนี้มาดูในส่วนของวันที่1กันยายนดูซิว่า1กันยายนเนี่ยคนราศีมังกรจะมีโอกาส ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ไหมชาวราศีมังกรจะได้รับ โชคลาภจากผู้ชายผิวขาว อายุน่าจะประมาณไม่เกิน46ปีนะครับอันนี้ผมบอกไว้เลยว่าอายุไม่เกิน46ปีถ้าถามว่าในช่วงวันที่1กันยายนคนราศีมังกรมีโชคไหมมีโชคครับบริเวณที่ซื้อแล้วถูกโฉลกมากก็คือใกล้ๆกับแม่น้ำ หรือว่าไปทำบุญวัดที่ติดกับแม่น้ำอย่างไม่ว่าจะเป็นวัด หลวงพ่อโสธรอย่างนี้นะครับหรือวัดใหญ่ชัยวัฒนารามอย่างนี้ก็อยู่ติดกับแม่น้ำวัดพิกุลเงินอย่างนี้วัดคงคาอย่างนี้นะครับชาวราศีมังกรถ้าได้เดินทางไปวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญแล้วเนี่ยลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูงวดวันที่1กันยายนเลขนำโชคของคนราศีมังกรก็คือเลข6เลข4เลข1เลข5คนที่จะนำโชคลาภมาให้ชาวราศีมังกรในงวดวันที่1กันยายนเป็นผู้ชายผิวขาวอายุไม่เกิน46ปีคนนี้มาแล้วมาจากถ้าถามว่ามาจากทางทิศไหนคนนี้มาจากทางทิศตะวันตกให้ซื้อบริเวณ1หน้าวัดนะครับไม่ได้หมายความว่าเข้าไปซื้อในวัดนะครับหมายถึงว่าซื้อหน้าวัดจะดี2ซื้อบริเวณท่าเรือซื้อบริเวณวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำในวันที่1กันยายนคนราศีมังกรจะมีโอกาสมีโชคมีลาภเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมผมมองว่าคนราศีมังกรเนี่ยดวงการงานแม้อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับติดขัดอยู่บ้างเจ้าชะตาอาจจะต้องแบบอดทนรอคอยโน่นนี่นั่นแต่ก็ผ่านพ้นได้ด้วยดีมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนนะครับการงานแม้จะติดติดขัดขัดอยู่บ้างแต่ก็ผ่านพ้นได้ด้วยดีอุปสรรคปัญหาแม้จะมีเรื่องให้ต้องคิดมากมีเรื่องให้ต้องกังวลใจแต่ชาวราศีมังกรก็สามารถผ่านพ้นได้แล้วมาผนวกเข้ากับเรื่องของโชคลาภในช่วงวันที่1ในช่วงวันที่16สิงหาคม ชาวราศีมังกรก็เลยต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคนราศีมังกรจะต้องกล้าได้กล้าเสียนิดหนึ่งนะครับในการที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในช่วงวันที่16นี้ถามว่ามีโชคไหมมีโชคครับอย่างน้อยที่สุดก็ช่วยให้สถานการณ์การเงินที่เคยตึงๆเนี่ย หย่อนยานลงมาได้บ้างอยู่ในระดับที่น่าพอใจพอสมควรนะครับถ้าสมมุติคนราศีมังกรเป็นนักเล่นเป็นเซียนเนี่ยผมมองว่าวันที่16เนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จขณะเดียวกันเนี่ยวันที่1กันยายนคนราศีมังกรเองก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าราศีอื่นเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมผมมองว่าวันที่16สิงหากับวันที่1กันยายนชาวราศีมังกรยังสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้วันที่16ได้มีโอกาสเดินทางไปวัดเก่าๆไปสถานที่โบราณเก่าๆหรือว่าศาลเจ้าเก่าๆหากแม้คนราศีมังกรได้ไปยังสถานที่แบบนี้แนวโน้มที่จะฝันดีๆเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการเงินพอจะมีมาให้เห็นอยู่บ้าง เลขทะเบียนรถที่เราใช้ขับขี่ไปหายังสถานที่เหล่านั้นก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้คนราศีมังกรประสบความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภทางการเงินเป็นแบบนี้ครับอันนี้เป็นดวงแบบรวมๆของคนที่เกิดในราศีมังกรหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่16มกราคมถึงวันที่12กุมภาพันธ์ ส่วนว่าจะตรงอย่างไงหรือไม่มากน้อยแค่ไหนเนี่ยอันนี้ก็โปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมผมทำนายดวงชะตาผ่านทางหน้าไพ่เพราะนั้นบางทีบางครั้งอาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างใกล้เคียงบ้างก็ขอให้ฟังแล้วเอาเป็นไกด์ไลน์นำทางกับชีวิตก็พอ ระยะการทำนายแค่1เดือนนะครับก็คือสิงหาคม2563เท่านั้นเอง เอาละครับสำหรับคลิปนี้ของคนที่เกิดในราศีมังกรกับผมหมอกิจ Surely ก็คงจะต้องขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน เดือนนี้จะพยายามทำให้ครบทุกราศีนะครับตอนนี้ทำไปได้4ราศีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อว่าเราไปจะเป็นราศีอะไรสำหรับราศีมังกรในวันนี้มีความสุขมากๆโชคลาภเฮงๆรวยๆทุกๆท่านสวัสดีครับ